อ่าโยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่กับเกมของ Minecraft ครับผมกับ mod ของเอ่อ mod บ้าเลย <laughs> เซิร์ฟเวอร์ของ Mineplex นะครับผมโอเคนะครับมีน้องๆหลายคนครับผมอยากให้ผม request ไหมผมบอกว่าอยากให้ผมเล่น Sheep Quest ได้ไม่ใช่ Sheep Quest นะครับผมหรือภารกิจการลักแกะนั่นเองเนี่ยเป็นแบบ ยอมรับครับผมว่าเป็นมินิเกมที่มีคุณภาพดีจริงๆครับผมว่าแต่มีคนเล่นสองคนมึงบ้าหรือเปล่าอะ แป๊บนึงคนเล่นน้อยขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่นะ คนเล่นน้อยยังฮะ เราไปเล่นอย่างอื่นรอก่อนได้ไหมครับเนี่ย Dead Tag Dead Tag นี่ไล่จับเนี่ยผม เนี่ยหน้าตาดีหน้าตาดีครับเนี่ยโอเค อุ้ยเซิร์ฟเวอร์สองเข้ามาห้าคนแล้วผมไม่เป็นไรไปเล่นลักแกะรอดีกว่าเนี่ยตอนนี้เข้ามาหกคนแล้วผมจังหวะนี้เนี่ย อืมเป็นอะไร Berserker ครับผม Berserker โอบออันนี้ Archer อันนี้อะไรโอ้โหแม่งถือดาบเหล็กมาเลยนะฮะซึ่งแน่นอนนะผมว่ากูไม่มีตังค์เนี่ยมีสองพันสามเนี่ยจะให้ซื้อสักห้าพันมึงบ้าป่ะเนี่ยไม่เป็นไรครับผม ค่อยๆเก็บตังค์ไปเจ็ดคนแล้วผมเจ็ดคนรอแบบเย็นๆนะผมเอา <laughs> กรุณาเอาอีชิตันเย็นๆมานั่งกินทุยรอเล่นเนี่ยผมรอเล่นพูดไปงั้นเลยฮะ อะไรที่มันผสมผสานต่อกันได้กูก็ต่อกันนะฮะผมเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนี้กูอยู่สีอะไรครับ ว่าแต่ผมอยู่สีอะไรครับ โอเคกูอยู่สีเขียวนะ โยบมันบอกว่า กูจอย yellow อะฮะ โยบ มีมีอยู่ yellow ได้ไหม I'm helping green ฉันจะไปช่วยเขียว โยบ เฮ้ย ขอร้องให้กูอยู่สีอื่นเถอะไม่อยากอยู่สีเหลืองเลยฮะ สีก็ไม่ใจเนี่ย ตอนนี้เล่นกันอยู่แปดคนนะผมแปดคนจะสู้กันจริงดิ นะฮะ แปดคนก็รักแกะได้นะครับผม ซึ่งแต่ละคนเนี่ยดูแล้ว skin ก็เถื่อนๆแล้วก็มีไอตัวบ้านี่ด้วยเนี่ยผม โอ้โหเซ็งเลยทีเดียวผมไปไหนไปด้วยเนี่ย ตัวที่เกาะติดจริงๆเลยนะผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็รออีกยี่สิบสองวิเนี่ยครับผม ในการที่จะเล่นเกมต่อไปเนี่ย ซึ่งบอกเลยครับผมว่ายากลำบากมากเลยทีเดียวเนี่ย โอเคนะผมรอนะฮะ นี่ก็อัดมาสองนาทีแล้วกูยังไม่ได้เริ่มไปไหนนะครับ ชีวิตครับผมนะโอเคเก้าแปดเจ็ดครับผมหกฮะห้าครับผมสี่ฮะ สามครับทุยมึงจะรอหวยออก <laughs> รอหวยออกไงวะโอเคครับผมโอ้โหได้ได้ขวานะผม ไม่ได้นะครับรอเกมสตาร์ทนะผมอีกสามวิเนี่ย โอเคเนี่ยเราจะไปเริ่มลักแกะกันเลยดีกว่าครับผม เนี่ยเลยผมอยู่กับไอ้นะคูเฟล หนึ่งเก้าหนึ่งสี่เนี่ยลัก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 โอเคเนี่ยกูกูได้มากี่ตัวปะเฮ้ย เฮ้ยกูไม่ได้เลยเหรอวะ เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นนี่กูไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ยกูไม่ได้เลยโอ้โหมีดาบเหล็กมีดาบเหล็กชิบหายแล้วกูโดน first เนี่ย ทีมเขามีดาบเหล็กเนี่ยผมดูทีมกูมีแค่ขวานเนี่ยผม เฮ้ย แยกแยกกันไปดิเอ้ยเอ้ยมันมากวนเพื่อนเราก็ผมไม่ได้ครับผมจังหวะนี้นะ <laughs> โอ้ทีมกูครับผมไม่ได้ตูดอะไรเลยครับแกะสักตัวยังไม่ได้เลยโอ้โหสีเขียวได้สี่ครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลุมบ้านสีเขียวเอานะนี่ครับผมสับสับโอเคเนี่ย ไม่ได้เลยครับรอกันอีกนิดนึงเนี่ยผมรอรอไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมเขามีของแจ่มเยอะเนี่ยผมไม่เป็นไรกูนี่ไล่ฆ่าเขาอย่างเดียวละ ไปรอลักแกะเขาอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขโมยสีเขียวดีกว่าไปลักไก่สีเขียวดีกว่านะฮะ สีเหลืองยังไม่มีสักตัวเลยเนี่ยก็แบ่งมาบ้างสักตัวสองตัว <laughs> เฮ้ยแบ่งมาหน่อยนะเว้ยโอเคขอบคุณ ว่าแต่ทำไมกูเดินช้าครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นนะ ใจเย็น <laughs> ไอ้เหี้ยกูขำโอเคมาสามเลยนะเอ้ยใจเย็นใจเย็นหลัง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 เฮ้ยอะไรไม่ใช่แกะตัวเองนะตะกี้เขาไปขอเองมาแล้วนะฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งดาบเหล็กเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นะผม เฮ้ยใจเย็นมันจะลักแกะผมไปละใจเย็นดิบอกใจเย็นไงใจเย็นไงใจเย็นไงหืมเนี่ยบอกของกูของกู <laughs> ไอ้เหี้ยเถื่อนไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปเฝ้าดิครับ มันจะมาลักแกะนะครับเนี่ย แม่งมันแม่งวิ่งหาแต่สีเหลืองอย่างเดียวเลยมันเนี่ยแม่ง ทีมกูไม่ทำหาไม่ทำหาเลยครับโอเคมาแล้วครับผม โอ้โหจะมาลักเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาครับ เอาหนีอะหนีครับหนีเลยนะจังหวะนี้บอกกูไม่สู้แล้วผมเฮ้ยใจเย็นใจเย็นฟาดไปหนึ่ง เฮ้ยไปเอาแกะฟรีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า อย่าดิ ไอหมอนี่ลักไปสามมึงนี่โลภไปไหม โลภไปไหมคายมาก่อนคายมานี่ นะครับโลภไปไหมครับ ไอ้บ้าลักทีละตัวก็พอมึงลักไปสามเลยเนี่ย <laughs> โอเคตอนนี้ทีมเราอยู่ในแบบสถานภาพที่ค่อนข้างได้เปรียบครับผมแต่ว่าให้เอาชีวิตรอดอีก สามนาทีนี่คงไม่น่ารอดนะฮะ นั่นไงไอ้เหี้ยโอเคครับผมไม่เป็นไรเนี่ย โอเค channel ผมทุกวันนี้เริ่มดิบขึ้นไปทุกทีทุกทีครับผมจากเมื่อก่อนเนี่ยฮะคำหยาบไม่ค่อยมีตอนนี้นี่บานเบอะเลยนะฮะ ขออภัยด้วยนะผมเพราะว่ามันเป็นอรรถรสจริงๆเอ้ยกลับบ้านกลับบ้านเรากลับบ้านเราเฮ้ยหยุดเลยหยุดหยุดไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยครับหยุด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 นะฮะ แกะเราครับผมมันมีไว้ขายเนี่ยตัวละสองร้อยห้าสิบเนี่ยผมอยากซื้อเอ้ยอยากได้มาซื้อเอาเองเนี่ยผม เนี่ยตัวละสองร้อยห้าสิบเกมเนี่ย Yellow hack มาคงมา hack อะไรครับ hack บ้าอะไรครับ อืมพูดผิดพูดใหม่ได้เนี่ย กูนี่เล่นสดๆครับผมอัดอัดวิดีโอให้ดูด้วย นะแต่ไม่เชื่อสายตานี่แบบอืมเป็นไม่เชื่อสายตาประชาชนเนี่ยโอ้โหโอ้โหอะไรงี้มึงไม่แฮกเหรอครับ โอ้ยเพื่อนกูไปหายไปไหนโอ้โหไปลักแกะชาวบ้านมา ไม่ <laughs> เป็นไรได้สองเสียสองเนี่ย เฮ้ยกลับมาก่อน โอ้ยชิบหาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกะกับกับเราดีกับเราโอ้โหสีแดง บ่อบ่อเออไปต้อนไปต้อนแกะเข้าบ้านโอ้โหนี่วิ่งเลยครับวิ่งเลยเนี่ย จะขโมยแกะหยุดหยุดหยุดเลยหยุดเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมสีทำไมสีเขียวมีเยอะจังฮะ สีเขียวนี่มีมากถึงเออโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นอืออะไรครับเนี่ย แล้วคุณก็มาว่าผมแฮกทั้งทั้งที่คุณเล่นแบบ ใช้ตีนเขี่ย แม่ นะผมไม่ดีเลยไม่ดีเลยนะ อย่าอ้างอย่าอ้างแฮกกับผมไม่ดีเนี่ยมันทำให้เสียอารมณ์และเสียอรรถรสในการเล่นเนี่ยครับผม โอเคครับผมที่เหลือก็รอให้เพื่อนเราไปลักแกะมาผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุ้มกันก่อนนะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นวิ่งมาวิ่งมา เฮ้ยวิ่งกลับบ้านดิวิ่งกลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนอุ้ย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 กลับบ้านดี จะรอ รอพ่ออือนั่นไงไม่เหลือ แม่เพื่อนกูนี่ก็ใจเย็นยังไงผม มึงมึงไม่เอาน้ำชามาดูดื่มด้วยเลยเหรอครับนะจิบชาชิวๆไปโอเคมันซ้อนเอา เฮ้ย มาแปลโอ้โหหยุดเลยครับหยุดเลย yellow hack เหรอ hack เหรอฮะ hack เหรอฮะนี่ครับผมว่าดีนักอือหือ เฮ้ยเดี๋ยวสีแดงยังยังยังไม่หยุดบ้าโอ้โห จะลุมตีครับผม เฮ้ยแย่แล้วครับมันดักตีเพื่อนเราครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในระหว่างเดียวกันเพื่อนกูก็สูญเสียตัวละครเนี่ยไม่ใช่สูญเสียกำลังกายกำลังใจนะครับผมโอเคสีเขียวชนะ ทุยนะ ไม่น่าเลยครับ อุตส่าห์คิดว่าตัวเองรักแกะได้เยอะแล้วนะ โอ้ เนี่ยผม รอรอบต่อไปกันเลยทีเดียวเนี่ย โอเคเนี่ยมันให้เราเลือกด้วยนะผมแต่ว่าเราไม่เลือกเนี่ย ขออยู่ตรงนี้ดีกว่านะผม เออ waiting for player ครับผมรอคนก่อนเนี่ย แล้วที่ดูเป็นเวลาสองรอบนะผมจะดีมากเนี่ย ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันบอกว่ามี มันได้แล้วเนี่ยบอกว่าหายี่ห้า melon launcher ammo เป็นกระสุนกระสุนแตงโมนะครับอันนี้สิบหก flash hook ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรครับ Thanks for help us ขอบคุณที่ช่วยพวกเราหมายความว่าไงครับ มันหมายความว่าไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทีมเนี่ยผมไม่อยากจะอยู่กับไอคนที่ฟ้องผมเนี่ย เนี่ย เฮ้ยกูเปลี่ยนทีมได้ไหมเนี่ย ใจะเย็นอย่าเพิ่งเริ่ม กู warp ก่อน แม่มาหาว่ากู hack ครับผมใช่คนนี้เปล่าวะ หรือเปล่าหรือคนละคนเนี่ยผม โอ้โหไม่ใจเลยครับไม่ใจเลยสักนิดครับผมไปดู Sheep Quest เนี่ย รออีกสิบวิ โอ้วันนี้เล่นง่ายๆสบายตามสบายฉันเนี่ยของ Mineplex เนี่ยผม เดี๋ยวจะไปเล่นงูนะครับเนี่ย โอ้โหสิบสองอะเข้าไปแล้วสิบสองคนเนี่ย เนี่ยโหเป็น berserker เนี่ย ผมอยู่ทีมสีอะไรฮะ อยู่ทีมสีแบ็คลิสโอ้โหอยู่ทีมสีฟ้าครับผมมีคนหนึ่งเป็น ultra นะครับซึ่งผมว่าผมค่อนข้างที่จะโชคดีเนี่ย มีสามคนเนี่ยผมในทีมเนี่ยอาจจะเอาชนะก็เป็นได้นะฮะ หรือเปล่านะฮะหรือว่าอาจจะแพ้ก็เป็นได้นะฮะ โอ้โหสีฟ้ามีสี่ครับผม หน้าตาดีเลยครับคราวนี้เนี่ยไปเป็นสีฟ้าก่อนเนี่ย สีฟ้าผมสีฟ้าเนี่ย โอเค รอต่อไปเนี่ยผม อ่านะผมนี่เล่นเป็นสีฟ้านะนี่อยู่ในด่านของอะไรไม่รู้นะเฮ้ยด่านเดิมเปล่าครับ รอเวลาเกิดครับผม โอเคเนี่ยเวท ด่านอะไรครับเนี่ยโอ้โหเคยเล่นมาก่อนหน้านี้นะนะ ด่านนี้ก็ไม่ค่อยใจเท่าไหร่ว่าแต่แกทำไมทำหน้าบึ้งตึงโอ้ยหยุดเลยหยุดเลยครับหยุดเดี๋ยวนี้เลยครับผมมีขวานไม้นี่โอ้โห first blood เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้อง first ดิไม่เดี๋ยวนะ มึงขี่บ่เพื่อน กำกำโอ้ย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 โอ้โหร้ายกาจนะ ทีมสีเราได้ไปถึงไหนแล้ว โอ้โห ไม่ได้สักตัว ยังอยู่ข้างบนฐานอีกเหรอครับโอ้โหมีถึงคุณมีถึงดาบนะฮะ คุณไม่บุกเลยฮะ แม่ของเขานี่ได้มาสามของเรานี่ได้มาศูนย์เนี่ย ก็หน้าตาดีกันเลยทีเดียวโอ้โหคุณนี่ตบเลย ผมนี่ยืนขึ้นเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้โหนี่ไม่ต้องเลยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะแกะ เฮ้ยช่างมันเถอะครับ เราไปลักไก่เขาเอาดีกว่าครับผมมีตัวเดียวกูก็เอาเอ้ยไม่ใช่ครับผม นี่มันมันไม่คุ้มเสี่ยงเนี่ยโอเคไปลักมาไปลักมาเพื่อนเดี๋ยวกูล้าเองเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น <laughs> ใจเย็น ใจเย็นครับแกะแกะพวกนี้เป็นส่วนกลางครับผมลุกเลยครับลุกเลยโอเคเนี่ยบอกว่าเป็นเป็นของเป็นของกลางนะฮะเราได้มาตัวหนึ่งโอเคกูก็วิ่งแล้วดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็น มึงให้สีฟ้าครับสีฟ้ามีแค่ตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะ ซึ่งมีเยอะกันอยู่โอเคเนี่ยได้มา เฮ้ยไม่จริงนะสีฟ้านี่ได้ที่หนึ่งนะ โอ้โหสุดยอดไปเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะเดี๋ยวดึงดึงครับดึงดึงขึ้นมาเอ้าแกะหายโอ้โห ดันไปตัด <laughs> โอเคได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะเป็นสามตัวแล้วนะครับผม อ่าโอเคเนี่ย ตอนนี้ก็โอ้ยเดี๋ยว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 คุ้มกันเพื่อนก่อนโอ้โหมีดาบมีดาบเหล็กอะนะขี้โกงอะนะฮะไปลักแกะตรงนั้นมาครับเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวคุ้มกันให้ไปเอาดิ เฮ้ยใจเย็นเออนั่นแหละครับเฮ้ยเฮ้ยไปลากมาไปลากมันมาดิ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมีลูกธนูจาก ทั่วทุกสารทิศเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเลยครับจะทำอะไรเพื่อนผมจะเอาอะเอาอะเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าใจเย็นเดี๋ยวเราตายนาย เอาแบบชิวๆก่อนชิวๆ โอ้ยปากบอกชิวๆว่าผมแต่ใจเรานี่ฟันไปแล้วเนี่ยโอ้โหนี่จะมาลักเหรอจะเอาเหรอจะเอาใช่ไหมเนี่ยโอเคขี้แตกเนี่ย โอเคครับผม แกะมาแล้วลูกแกะมาแล้วไปไปปล้นมันไปปล้นมาไปปล้นมาดี ไปเอามือ ไปเอามากูที่ขวาเลย <laughs> ทำไมกูเอาไม่ได้ครับโอ้โหว้ามาอีกทีไปอยู่ที่เพื่อนเราเลยครับ ผมนี่นั่งงงเลยฮะ ฉันคือฉันจะช่วยบลูโอเค no no <laughs> เฮ้ยเราเลยเนี่ยผมสีเหลืองจะช่วยเราเนี่ย โอ้โหสามสามจะช่วยให้เราชนะเหรอครับได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปลักแกะของคุณเนี่ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเนี่ย คือมันบอกมันจะช่วยเราว่าผมเพราะฉะนั้นเราจะไม่ฆ่ามันเนี่ยแล้วเราจะแบบแอบแอบอยู่ข้างหลัง <laughs> ขออะไรละกันตัวเดียวกูก็เอาครับไปละ <laughs> โอ้ยเหี้ยนะ ผมนี่แบบผมนี่ยืนขึ้นเลยครับแม่เรียบร้อยครับ <laughs> เฮ้ยขอโทษนะครับสีแดง นะขอโทษด้วยจริงๆครับผมมันเป็นงานกีฬาสีเนี่ยก็ <laughs> ก็นี่เทศกาลวิ่งวัวกระทิงเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเลยหยุดเลยนะอ้าวหาย อย่าบอกมันหันกลับมามันไปอยู่ฐานแล้วเนี่ย แกะกูนะผมเดี๋ยวนะ เออนี่ครับผมเดี๋ยวไป ลักไก่สีสีเขียวเขาดีกว่าเฮ้ยสีเขียวเอาแกะมาก่อน ใจเย็นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวครับมันทำมันทำหน้าสึ่งตึงสึ่งตึงอะสึ่งตึงอะเอาแบบเอาเอาโอ้ยเหี้ยโอ้ยมีหลังมี support เดี๋ยวเหลืองอะเหลืองเหลืองบอกจะช่วยจะช่วยไงครับ <laughs> นี่คือสิ่งที่ช่วยขอบคุณมากครับผมนะฮะโอ้ย ส่วนไอ้ข้างบนนี้ก็ทำอะไรอยู่ครับผมเออข้างบนนี้ก็ดีครับผมเป็นการ์ดนะครับคอยเฝ้านะครับผมส่วนเรานี่ก็วิ่งไปเอาแกะอย่างเดียวเนี่ย ตอนนี้สีเหลืองอ้อมมาแล้วอ้อมมาแล้วหยุดแล้วบอกจะช่วยอ่ะจะช่วยอ่ะช่วยฟ้าอ่ะช่วยฟ้าช่วยฟ้านะฮะ ปากบอกช่วยแต่ใจแม่งตีกูไปแล้วเนี่ย โอเคครับผมเราก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงหยุดเลยหยุดเลยครับผมแกะนี่ของผมเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้ยเฮ้ยแกะหลุดแล้ววิ่ง เนี่ยเดี๋ยวเอามาก่อนจับโยน จับโยนได้ไหมครับโยนโอเคนะผมมันตัวไหนนะครับที่มันจับโยนได้ฮะ โคตรเจ๋งเลยครับ กดสตันแกะนะครับผมจับโยนไปปุ๊บโอ้โห บอก บอกว่าให้เราไปช่วยสีเหลืองช่วยบ้าเลยตะกี้มันเพิ่งตีกูครับ นะฮะ แถมมีสี่คนแล้วก็ไม่ยอม ไม่ยอม tag team กันเองครับผม ไม่ได้เลยครับเหลือยี่สิบสี่วิครับผมเราก็รอแกะออกมาครับผมให้สีฟ้ามันชนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแกะกูหายไอ้สีแดง ไอ้สีแดงโอ้โหสีแดงจะเอาจะเอาอะไรครับสีแดง เฮ้ยกลับเข้าคอกดิครับ บอกกลับเข้าคอก โอ้โห โอ้โหสีแดงหายไปกับสาย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวก็แพ้เลยโอ้ยสีแดงนะ ไม่ใจเลยครับ สีแดงชนะนะผม ตอนแรกนี้แบบทำเกมได้อย่างดีครับผมอุ้ยมองหน้ามองหน้านะ พูดแล้วเครียดนะครับผม จี จี เลยนะครับ G ไม่ G เลยสักนิดครับผมเนี่ย โอเคนะผมเล่นมาสิบสี่นาทีขออีกเกมนึงแล้วกันนะครับเป็นเกมของอย่างอื่นบ้างดีกว่านะเราไม่ต้องรักแกะอย่างเดียวนะผม ดูรักแกะอย่างเดียวแล้วแบบเพียเนี่ยไปดูอย่างอื่นบ้างนะผม อ่านะฮะ ตอนนี้ของ Mineplex เขาก็พยายามอัปเดตเซิร์ฟให้แบบมีเยอะเยอะมากครับผมก็เยอะจริงๆเนี่ยก็สามารถแบบเลือกดูได้ไม่ถ้วนเลยทีเดียวเนี่ยไปเล่น Snake กันดีกว่าเนี่ยคิดถึง Snake มากเลยครับ ผมรอให้มันรีสักแป๊บหนึ่งเนี่ย โอเคเนี่ยผม คอเริ่มแห้งแล้วเนี่ยพากมาสิบห้านาทีโดยที่กูยังไม่หยุดพูดเลยครับโอเคนะครับไปเล่น Snake Snack กันดีกว่าเนี่ย Snack นั่น <laughs> Snack มันเนี่ย snack นั่นมันขนมเนี่ยขนม ขบเคี้ยวกรุบกรอบเนี่ยว่ากันไปเนี่ยผม ว่าแต่ตรงนี้ไปดูน้ำตกดีกว่าเนี่ยน้ำตกบ้านเราเนี่ยผม โอเค เนี่ยรออีกสิบเก้าวิเนี่ยจะไปหลับรออยู่แล้วนะครับผมมันบอกว่าจะ coming soon เป็นอะไรครับ ไม่รู้นะผมและนี่กล่องนี่เป็นกล่องอะไรครับ cosmetic menu what cosmetic menu เป็นอะไรครับ เฮ้ยไอหัวรูบิ <laughs> เฮ้ยแต่ทำเก่งเนี่ยนะ ทำเก่งนะครับเนี่ยผมยังทำแบบ skin ที่แบบสุดยอดมากเลยครับ skin กูนี่ไปไปล่อเขามาเลย <laughs> โอ้ยแกะมีหกตัวโอ้โหกูนี่ อย่าจะตายนะอย่าตายนะโอ้โหวิ่งมาเลยครับ แหมวิ่งเลยความแหลกที่สมจริงเนี่ยผมไม่ได้นะจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยหัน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 ดีวะโอ้โหมีแกะมีแกะกูหันซ้ายโอเคหันซ้ายครับผมหันซ้ายเฮ้ยหันหันหันเอ้ยเยี่ยมเป็นไหมโดน <laughs> มึงโดนหางพี่คาดกูแบบสู้ความแหลกที่สมจริงของผมไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตัดหน้ากู ไอ้บ้ารถรถคว่ำเลยนะใจเย็นดิ นะผมโอ้ โอ้อยากจะร้องไห้ครับผม เปิดมาได้โอยังหล่อเก็บได้หนึ่งเก็บได้สองนี่ยังไม่ดูดูทางเจอความแหลกที่สมจริงไปแล้ว โอ้กระตุกที่สมจริงจริงๆครับผมโอเคนะไปเล่นต่ออีกรอบหนึ่งดีกว่านะ ครับผมเป็นเกมที่สนุกมากครับผมกับ Snake เนี่ย Snack เอ้ยไม่ใช่ Snake เนี่ย โอเค นะรออีกอืมรออีกสิบวิกันเลยทีเดียวเนี่ย free server timer นะผมรอแป๊บหนึ่งเนี่ย โอเค เนี่ยมีห้าคนห้าคนกูก็เล่นอุ้ยอุ้ยดันไปกด <laughs> เดี๋ยวเซิร์ฟใหม่เข้ามาพอดีเนี่ยผม ก็ทำให้หน้าตาดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ย ตอนนี้ก็รอกันสักแป๊บหนึ่งเนี่ยผมรออีกสักหนึ่งนาทีถึงจะได้เริ่มเล่นเกมเนี่ยโอ้โห นะผมอัดมา อัดมาสิบเจ็ดนาทีครับผมตอนนี้อยู่หน้าล็อบบี้ประมาณอยู่หน้าล็อบบี้ประมาณสิบนาทีครับผมที่เหลือเล่นก็เจ็ดนาทีเนี่ย ทุยนะผมเกินไปเนี่ย ก็ประมาณแบบนั้นนะผมเพราะผมไม่ตัดเนี่ย ประเด็นคือไม่มีเวลาผมก็ไปโรงเรียนก็ตื่นตื่นตีสี่ตีห้าไปโรงเรียนผมกลับบ้านมาหนึ่งทุ่มให้เวลากูมาตัดต่อไม่มีเนี่ยลงดันลงคลิปทุกวันด้วยนะครับกูกูนี้แบบ เนี่ยกินข้าวไม่อิ่มเลยนะฮะ ต้องมา cast เกมก่อนนะผมไม่เป็นไรนะฮะ รออีกเก้าวิครับผมจะได้เริ่มเล่นแล้วนะฮะ แค่ผมเสียงเริ่มหายแล้วนะฮะขออภัยไปบ้างนะผมถ้าเสียงขาดขาดหายหายเนี่ย อ่ะนะครับผมคราวนี้จะเล่นดีๆแล้วนะตะกี้นี่แบบ หัก หักเลี้ยวปุ๊บหน้าแม่งไปชนตูดเขาเลยนะครับ จ่ายประกันไม่ยอมจ่ายด้วยนะโอ้โหใจเย็นใจเย็นมาเอาโอ้โหเยี่ยมมากเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งชนต้นไม้แม่ตายไปหนึ่งครับผมเก็บไปหนึ่งศพนะเดี๋ยวเดี๋ยวหัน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 โอเคครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมีมีมาโอ้ โห เจริญ เจริญนะคนเรา คนเราทำงี้นั่นไงไอ้สีไอ้สีเหลืองๆเนี่ยฮะ บ้านมันไม่เจอความแหลกที่สมจริงครับผม แม่ไม่เข้าใจความรู้ แม่ผมนี่กลับไปนอนบ้านเลยผมนี่กลับไปนอนบ้านเลยจริงๆนะผมโอเคเนี่ยก็ อัดมาสิบแปดนาทีแล้วผมก็พอหอมปากหอมคอนะผมไม่เอาอะไรมากนะ ก็อัดให้เล่นเล่นให้ดูเฉยๆเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรนะก็ วันนี้ผมก็ใครชอบกดไลค์เนี่ยผมชอบมากๆกด sub เนี่ยเบต้าเกมนบยังไม่เล่นครับผมเนี่ยชอบมากๆกด sub หรือยังวะเออชอบมากๆกด sub ครับผมสำหรับวันนี้ผมแน่นอนเนี่ยขอบคุณมากครับ